สวัสดีค่ะ มารายงานตัวร้านกาแฟจินดาค่ะ สายแล้ว วันนี้ได้ออเดอร์ LINE MAN ด้วยสองถุง นานแล้วก็ยังไม่ได้เลย เพิ่งได้ นี่ดูออเดอร์ LINE MAN ของเราสองถุง แต่แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว นี่ ลาเต้เย็น ชาเขียวใส่ถุงค่ะ ได้สองออเดอร์ อืม นะคะคนสวยกินน้ำ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว LINE MAN ก็มา กดส่งเรียบร้อยแล้ว ชาเขียวปั่นแก้วใหญ่หวานพิเศษ หวานมากค่ะน้องกินหวานมาก ยอดอ่ะ ใส่ฟองนมด้วย น่ากินสุดๆเลย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ บ๊ายบาย